เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดนะคะ
เหียง
เอ๊ะบ่ จิกบ่เนี่ยจิกบ่เอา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 
ออกบ่ตอดเบิ่งลูก
วนอยู่นี่เนาะฮู้ว่ามีของกินบ่
อายายเอาใส่กระเป๋านี่ไปเข้าห้องน้ำ
ทะเบียนรถเจ็ดหนึ่งศรีสะเกษนะคะ
ไปเข้าห้องน้ำปุ่นเฮาไปวัดอันนี้ปุ่นต่อ ไปปูสวงใหญ่น่ะเออวัดปู่สวงใหญ่เฮาไปจอดไว้หันแล้วก็เอิ้นเขาเจ้ามาเอาก็เบิดออก
อำเภอสำโรงเกียรติ โอ้ ค่ะ ไปหลวงปู่สวงวัดไผ่วัดวัดไผ่เนาะค่ะเนาะ
แม่น
จ้า ซีนะคะ วันนี้เนาะ ก็มาเจอผู้ใจบุญนะคะ วันนี้นะคะ สอบถามพูดคุยเมื่อกี้บอกว่ามาจากอำเภอสำโรงเกียรติ นะคะ ทำโรงทาน
บ้านคำเจริญ
บ้านคำเจริญหนูเคยไปอยู่จ้า ค่ะ อันดับแรกก็ขอสวัสดีก่อนเนาะพี่เนาะ
คำเจริญ จ้า
สวัสดีค่ะ โอ้เดินทางมา ไกลเนาะค่ะ
จ้ามาทำจ้ามาทำโรงทาน
ก็ไกลพอสมควรเนาะค่ะเนาะ มาทำโรงทานแถววัดอย่างนี้บ่ค่ะ
จ้า
อ๋อ
เอาทำหนมจีน
นี่ขนมจีนขนมเส้นนะคะนี่
จ้า
นึกว่ามีคนเยอะใช่ไหมคะ
จ้ามาทุกครั้งคนมันเยอะ
อ๋อ มา มากี่ครั้งแล้วคะนี่
มาสามครั้งแล้วจ้ะ
สามครั้ง
สามครั้งสี่ครั้งแล้ว
อืม
ทุกครั้งก็มาเอามาก็จะพวกคนที่เขาเดินมาชมอะไรเขา
ก็แจกไปเลยใช่ไหมคะ
ใช่
โรงทานสายบุญจริง ๆ เลยนะคะ มาสามครั้งแล้วนะคะ มาด้วยกันกี่คนเนาะค่ะ
มาด้วยกัน สี่คน
สี่คน
จ้าเดี๋ยวเขาก็ออกมา
อืม ขอโชคขอลาภหลวงปู่แล้วบ่ค่ะ
ขอละจ้า
ได้แล้วบ่ค่ะ
ได้แล้วจ้า
ขอจั่งใดน้อค่ะ <laughs> จุดธูปบ่
<laughs> นั่งขอเอาเบิ่งในจอมปลวกเพิ่น
อ๋อ ในจอมปลวก
แม่
โอ้ เห็นตัวใดน้อค่ะ
เห็นหันแปดสอง
เห็นแปดสอง
แม่
งวดนี้เห็นแปดสองสองตัว
แม่
สามตัวบ่เห็นบ่
บ่
งวดเมื่อกี้ได้บ่ค่ะ
ได้อยู่นี่ก็ย้อนว่าได้แล้วนี่จังว่าเอามานี่
โอ้ติ
ได้สองสองหนึ่ง
ป๊าดสามตัวตรงตัวนี่
แม่นได้เงินสี่หมื่นกว่า
ป๊าด โอ้ สาธุบุญนำเด้อค่ะ ไปเฮ็ดจั่งใดน้อค่ะจั่งได้สามตัวตรงนี่แหม ไปขุดพ้อจั่งใดไปสั่นอิหยังค่ะ
สัน สันนั่นไม้เสียงจำซี่ทำไม
ไปสั่นอยู่ไสค่ะ
อันนี้สันอยู่หลวงพ่อตาตน
หลวงพ่อตาตน
แม่น
ตนหรือตุน
หลวงพ่อตาตนอยู่สำโรงเกียรติ
โอ้ ตาตน
แม่นกะ
อยู่สำโรงเกียรติ
แม่นเด็กตกลงมาสองสองหนึ่ง
โอ้โฮ
ก็เลยซื้อซื้อในเว็บ้
โอ ก็เลยได้สี่หมื่นบาท
แม่นก็เลยเฮ็ดลงทานมาเรื่อยๆเอามาแวะสำโรงเกียรติก่อนก็จังว่าพี่
ค่ะ โอ้โอ้ จักวัดแล้วค่ะเนี่ย จักที่แล้ว จักหม้องแล้วค่ะเนี่ย
ได้สามวัดแล้วจ้ะ
สามวัดสามที่สามหม้องแล้วเนาะ
จ้ะ
ค่ะป๊าด ผู้โชคดีนะคะ เอฟ ซี เนาะ ใจบุญด้วยนะคะนี่ เดินทางทำบุญมาเรื่อยๆเลยนะคะ อันนี้ให้หนูใช่ไหมคะ
จ้าเอา
อันนี้ให้แอดมินนะคะ
จ้าให้แอดมินอู้ทำยังไงจะได้น้ำยานี่
ท่านผู้ชมเนาะมาเจอพอดี ไม่มีอิหยังใส่บ่บ่มีถุงใส่บ่
บ่มีถุงใส่ถ้าสิกินนี่ก็กินก่อนก็ได้
<laughs> หนูก็กินข้าวมาแล้วเมื่อกี้นี่
เออเฮ็ดจั่งใดมีถุงบ่
เดี๋ยวหนูสิไปถามพิทัศน์เบิ่ง
เออ มีถุงเอาถุงมาใส่แล้วก็มาจักคนนี่
หนูมาคนเดียวจ้า
บ่ว่าตั้งแต่นี้เอาไปให้หมู่นำ
กะให้พิทัศน์แล้วบ่คะ
ยังบ่ทันเห็นไผอยู่นี่ก็นะ
เอาเขาเจ้าอยู่ข้างล่างพุ่นน่ะค่ะ เจ้าของกระท่อมไหมจ้ะ
อ๋อ บ่มีฮอดถุงเนาะเอาถั่วไปนำ
เดี๋ยวหนูสิเบิ่งถุงก่อน
เออเอาถุง
ได้ได้ได้กินอันโรงทานกับผู้โชคดีนะคะ งวดนี้ได้แปดสองสองแปดแม่นบ่ค่ะ
จ้า
ไปนั่งจั่งใดค่ะ นั่งเบิ่ง
นั่ง
สมาธิบ่จั่งใด
สมาธิอธิษฐานเอา
อธิษฐานกับหลวงปู่สวง
จ้า
โอ้ ก็เห็นสองแปด
ว่า
แสดงว่าผู้โชคดีทั้งหมดเลยแม่นบ่
อันก็มาปู่สวงพี่ นี่เด้คนที่มานำกัน
อ๋อบ่นี่บ่คนที่มานำกัน
แม่
นี่มานำกันสี่คน
ก็ปุ่น
ผู้ใดเนาะเป็นคนขับนี่บัดนี้เนาะ
แม่น ก็ปุ่นอยู่ปู่สวงพี่แหล้ว
มาเด้อค่ะเด้อ <laughs> หวัดดีจ้า คุณพี่จ้า โอ้ มานำกันสายบุญเนาะคะ มาพ้อสายบุญนะคะ เอฟ ซี เนาะ ได้ตัวเด็ดๆแล้วบ่ค่ะ
เด็ดเด็ดแห้ง
เด็ดแห้งบ่ค่ะ
เด็ดตัวไผโตมัน
เด็ดตัวไผตัวมันเลยล่ะ
โอ้ นั่นเด้สองสี่นั่น <laughs> อยู่น้ำเสือ
ไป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 รูปได้สองหา
เด็ดเด็ด เห็นตัวเดียวตัวเดียวหา
บ่ เพิ่นนี่ก็ได้แต่เลขหาเพิ่นนี่ก็ได้แต่เลขหา
ป้าเนาะ
หาตัวเดียว
เห็นหมองเดียวกันเรียบอ่ะ
แม่นอยู่โพนปวงนั่นล่ะคอยคอยได้สองหา
อย่าพ่นปวก แสดงว่าผู้โชคดีหมดซุคนแม่นบ่คะนี่
คนนี่ถือ มังหันนี่ผู้นี้กับแฟนเพิ่นถือนี่ผู้นี้
เอ้ยบ่ทันได้ได้บ่
บ่ทันได้ได้
เพิ่นเองถือ
บ่
แต่ว่าข่อยบ่ถือ
สิได้งวดต่อมานี่ล่ะสิได้มาใหม่อีกงวดหน้านี่
บ่ โอ
เห็นบ่มันหันฝ
คันได้
้
นก็ตก
ข่อยนั่นข่อย
ค่ะ
เห็นบ่
นั่นถือกิน
<laughs>
มาฮอดปุ๊บก็ฝนลิ้นใส่ปั๊บปัดสิเมื่อก็เศร้าซะ
จ้ะ
ว่าจะสังกะสีมันดังเนาะ
อืม
แล้วจะยมองหันเลย
ติ อยู่หม้องใดคะ
แล้วสังกะสีเนี่ยเขาไป
อยู่หม้อง
โขบลงมาเอา
แล้ว
ศาลาใหญ่นั่นนะ
เขาไปหัน
แม่น
อ๋อ
ฝนตกใส่
หม้องหั้นหม้องหลวงปู่นั่นดำนาตั่วหั้นน่ะ
เออสะพอด
เออนั่นที่มันฝนลงมาว่าสังกะสีมันดังฝนมันว่ะ
ฝนก็เลยตก
ค่ะ
เออ
ใส่หน้าเพิ่น
เอ้าฝนหยัง
ก็ยังว่าย่างไปหันฝนตกใส่จากจากเลย
โอ้ ตกแต่หม้องหั้น
ตกแต่มองหันมองเดียวล่ะ
แม่น
เป็นไปบ่ได้เนาะพูด
ข้าวนึง
ก็เศร้า
ถึงว่าเนาะ แสดงว่าหลวง
แล้วแล้วแล้ว แล้วหูว่ามาหาเราแล้วแล้วแล้ว
แดดก็แดดบ่สั่นนะฝนตกโศกๆลงมาเลย
แม่นค่ะรู้ว่ามาแล้วเนาะ
เออเขาใส่ลงมาเอา
ค่ะ
โอ้
หลวงปู่รับรู้แล้ว
ปูระบุ
ไปถวายหลวงปู่แล้วบ่คะนี่ขนมนี่ เอ๊ย ข้าวปุ้นนี่แหมจ๊ะ
บ่มีไผเลย
พี่ทัศน์อยู่ทางหลัง
อันยกอยู่หันสองคนเอาไปสิเพิ่นบ่
บ่เห็น
ค่ะก็
นี่แล้วมา
คน
เจ้าของ
บางหัน
เจ้าของ
ก็มาว่า
กระท่อม
มันสองคนมันเฝ้า
หันนี่
เออสองคน
บอก
เอาไป
พนัง
มา
ที่ละ
เจ้าของกระท่อมจ้า
ก็ได้หันนี่
เราไปเอาหยังใส่น้ำยาให้เพิ่น
จ้านั่นล่ะเจ้า
หม้อเพิ่นบ่มีบ่
นี่แค่พอเห็นหมอหุงข้าวเพิ่น
จ้าใส่นำกันก็เลยก็ได้จ้ะบ่เป็นหยัง เดี๋ยวไปกินนำกันเพราะว่าหนูรู้จักเพิ่นอยู่
เออ แต่เอาหม้อหุงข้าวเพิ่น
เจ้าบ่ได้เอาเจ้าบ่ได้เอาถุงใหม่หน่อยมาบ่
บ่เอาหม้อหุงข้าวที่เอาหม้อหุงข้าวเพิ่นมา
มีมีอยู่จ้ะอยู่หั้น
เออเอาหม้อหุงข้าวเพิ่นมาตัก
เออเดี๋ยวไปขอหมอเพิ่น
ค่ะ สายบุญนะคะ เอฟ ซี เนาะแปดสอง ให้ต่องวดเนาะค่ะเนาะเป็นแนวทางเด้อนะคะ กับคุณพี่นะคะ ผู้โชคดี สองสองหนึ่ง ปาดเนาะแม่นคักเนาะ
อัน
อยากได้แม่นๆจังซี่แหละนี่
ซื้อ YouTube เงียบเลยเอานี่
หรือว่า มีผู้หญิง
YouTube บ่ชื่อมณี channel เด้อค่ะ
พ่อผู้หญิงจะสิเว้า
เอ้ย จังว่าจังว่าอันนี้คิดว่าเห็นอยู่น่ะนะจังว่า
<laughs> เอาติ
แนมเบิ่งเออ
เอาติ
จ้ะ
จื่อได้แล้วบ่เนี่ย
จ้ะ เออจังว่า
คุ้นแล้วบ่บัดนี้
คุณจังว่าคุณเออจังว่าคุณอยู่จัง
คุ้นเสียงบ่
เดี๋ยวสิว่าอันนี้
ว่าจังว่า
ได้ถาม
จะถามก็บ่อยากถามก็เออเออ
ถามโลดจ้ะบ่เป็นหยัง
เลย อันเพราะว่าอันสาขาหมดนี้มันหูได้เขาในเขาใน YouTube
<laughs> YouTube มณี channel นะคะ
อืมจ้า
ติดตามโดนแล้วบ่ค่ะ
จ้าโดนล่ะ
อืม ค่ะ
บ่เห็นบ่ว่าอยากถามอยากถามเอียนหน้าเอียนหลัง
ว่าถามโลดจ้ะเพราะว่าเอฟ
เออ
ซี หลายหนูก็บ่จักเนาะ
อืมจ้า
คันบ่ถามหนูก็บ่รู้อะนะ
อืม
ค่ะ ได้ได้ตัวใดค่ะงวดนี้
จักบ่ฮู้คือกัน
เห็นแต่เลขหาผู้ละตัว
อืม
เห็นแต่เลขหาพุ่นละโต
อืม
ไปเสี่ยงเซียมซีเอาอีกเด้อค่ะเด้อ
เซียมซีนั่นก็เสี่ยงได้ผู้ละตัวละตัวไปแล้ว
อืม อืม
อืม
จะไปซื้ออันสี่ศูนย์จะไปซื้อห้าน้อยซื้อไปซื้อห้าน้อยซื้อลาวนี่
เธอได้ตัวใดก็ ข้อยเพิ่นได้อัน
เพราะว่ามื้อมื้อนี้มื้อนี้คันคันมันบ่หนีศูนย์ต้องมาได้ห้าน้อยภายในสามห้าน้อย
ซื้อสิบนำแน่ล่ะตัวข้อย
มื้อนี้ฮานอยบ่
เออมันมีทุกมื้อห้าน้อย
ตัวข้อย
เอาติ
แต่ว่าส่วนคันคัน
นั่นตัวข้อยสั่นได้เจ้าก็ซื้อเอานำแน่เจ้ามักซื้อสิบน่ะข้อยสั่นได้สิบ
อืม อืม เออ
หนูก็เล่นบ่เป็นนั่นล่ะ
อืม
<laughs> บ่เป็น <laughs>
ซื้อเอานำแน่ตัวละบาทสองบาท
เพราะว่ากันคือเคยเบิ่งอัน
แต่ข้อยซื้อบ่เป็นดอกเพราะว่าข้อยบ่เคยซื้อ
มันจะบ่หนีวันอาทิตย์นี่ก็ต้องสิมีศูนย์นอกจากว่ามันมีหลายมื้อแล้ว
มื้อแลงนี่บ่ค่ะ จักทุ่ม
จ้าทุกมื้อ
มันออกมันออก
ตั้งแต่ห้าโมงครึ่ง
อืม
มันออกสามหน่อยห้าโมงครึ่งจนทุ่มครึ่ง
อืม
ค่ะ อ่าคุณคุณพี่ได้สามตัวนำกันคือกันนี่บ่
บ่บ่มีแต่เรา
โอ้
เพิ่นนี่ได้อันลอตเตอรี่ใบหนึ่งสามตัวหน้าบ่
อืม
อืม ค่ะก็โชคดีเนาะค่ะ
อืม
ก็คือว่าขึ้นอยู่นำบุญ <laughs> บุญดวงหนูล่ะบ่มีหยังเลย
อืม
ถ้าซื้อเลขน่ะหลวงปู่บ่ให้ซื้อดอก
อืม
ก็สิให้นำงานจั่งซี้ล่ะ
อืม
รถถูกชนก็บ่ออกจักเทื่อ
อืม
<laughs>
มีแต่มีแต่เสียคือว่า
ก็ญ้อน ก็ญ้อนก็ญ้อนซื้อรถล้มเมื่อวานนั่นแหล้ว
มีแต่เสีย แต่กี้ไก่จิก
เขาเหยียบรถเขา
ไก่จิกมันก็ออก
อืม
นี่มาแล้วมาแล้ว
ไก่ป่าต้มไก่บ้าน
ค่ะ
นั่นล่ะบักแตงหัวขาวๆน่ะไก่ป่า
แต่ว่ามันบ่ออกไก่จิกช่วงนั้นมันบอกมันไปออกเบอร์โทรศูนย์สี่สี่แหมสามตัวแหมจ้ะ
อืม
แต่ว่าหนูก็บ่ได้ตามหนูบ่ซื้อหนูบ่ค่อยเล่น หนูบ่มักเล่นเพราะว่าซื้อยามใดก็บ่ออกบ่ถูกจั่งซี้นะ
แม่นนี่ก็นี่ก็คันแม่น
หนูก็เลยบ่อยากซื้อ
บ่เคยอันนี้ดอกมัน
คันปู่ให้โชคให้ลาภก็
มันมีแต่อันแบบว่าสุยผิดตัวหนึ่งผิดตัวหนึ่งจั่งซี้
โดนโดนจังบ่ให้ซื้อลอตเตอรี่เทื่อหนึ่ง
แม่นค่ะ
ผิดตัวเดียวผิดตัวเดียวอยู่จั่งซี้แหละ
บ่ค่อยได้ซื้อ
เอาอิหยัง จิกอิหยัง
อะไร
สิออกรถคันนั้นอีกบ่
ไก่จิก มันบ่ทันได้ออกแหมเอื้อย มันถูกชนมานี่แหนะ
อืมอีหลีแต่ละคนจิก
มันสิออกงวดนี้ล่ะ
รถมอเตอร์ไซค์ชนรถหนูน่ะ เขา เขาหลุดโค้งแหม บัดนี้มันไปออกมอเตอร์ไซค์เขา ทะเบียนรถเขานั่น
งวดนี้ล่ะมันสิออกรถเฮา
สามงวดแล้วจ้ะ
งวดเอองวดที่สี่นั่นล่ะ
โอ้ได้ยินเสียงเจาะเจาะอยู่เนาะ
อื
มันจิกแล้วมันก็มีน้ำดำตกลงมา
จิก อันไหนเนาะ
มีน้ำดำตกลงมามันก็กิน
บ่มันกินแล้วบ่เอ้ย
แม่นมันกินอยู่สีขาวๆหน่อยๆนะ
เอาติ ติ
แม่นมันจิกจิกตกลงมาหน่อยๆซ้ำนี่แหละ จิกตกลง
หนูเห็นอยู่น้ำตาที่แรกเนาะแต่ว่าโทรศัพท์จับบ่ได้หรอกเขาจิกทางในนั่น ทางในล้อ
อืม อืมอืม
เข้าไปทางใน ให้โชคอีกบ่ บัดยามเราบ่ซื้อเด้มันสิออกสามตัว <laughs>
มันจิกจิกดำดำตกลงมามันก็กิน อันอันนี้เอาไว้เสี่ยงแน่ แล้วมันบ่กินบ่
เห็นอยู่บ่จ้ะ
มันกินอยู่บ่เห็นดอก
อ๋อ อ๋อติ
ไอ้ตัวนี้มันตกลงมา
อิหยังเนาะค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งกัน
ตัวนี้แต่ว่าตัวนี้เป็นพลาสติกหรือเป็นหิน แต่ว่ามันกินอยู่เลยล่ะตัวมันตกลงมา
บ่เอ้ยแนมเห็นบ่เนี่ย
อืม เห็น
อ๋ออันนี้หิน
มันตกปอกลงนี่ มันจิกจิกจิกอยู่นี่นี่จิกพลาสติกเลยบ่มันจิกล้อรถจิกจิก
อืม จ้าจิกพลาสติกทางในล่ะได้ยินเสียงดังจ้ะเนาะ
แม่น ตกลงมาซ้ำนี่แหละนี่
อืม เขาก็เลยจิกกิน
อันบ่ใหญ่ดอกเพิ่นก็กิน
โอ้
หาจะแม่นหยังก็บ่จักคือกัน
<laughs>
โทรศัพท์คุณพี่
ค่ะ อ่ะวันนี้มาเจอผู้โชคดีนะคะ เอฟ ซี เนาะ ก็ขอให้โชคดีกันแล้วกันนะคะทำบุญทำทานนะคะโรงทานนะคะมาตามทางนะคะ เอฟ ซี เนาะขอให้คุณพี่โชคดีนะคะรวยๆนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ อ่ามีโชคมีลาภนะคะทำกิจการงานใดก็ขอให้สำเร็จเนาะ ขอให้สมหวังนะคะขอให้รวยๆมีโชคมีลาภกัน นะคะ ในคลิปนี้แอดมินลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ